สวัสดีครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย พี จี กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม สวัสดีกันอีกครั้งครับผมมาอยู่กันกับเกม Muay Thai Champion นะครับผมวันนี้ก็มีเทคนิคลับมาบอกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ bet ยังไงให้ได้ยังไงให้โดนนะครับผมสำหรับเทคนิคลับในเกมนี้นะครับก็คือการอ่าขอเรียกเบาเสียงก่อน ก็คือการเปิดเทอร์โบนะครับ แล้วเราจะทำการเปิด auto ไปก่อน สิบ ทีนะครับผมอ่าทำตามกันได้เลยนะ ดูกันเอานะครับทุนมีอยู่ สี่หมื่นสี่พัน นะยังไงครับผม มีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากครับผมกระสุนนี้จะมีสอง step นะ รอดูกันไปรอดูกันไปครับผม เปิด auto เอ้ยเปิดเทอร์โบปล่อย auto สิบ ทีนะครับผมรอครับ แล้วหลังจากนั้นพอมันหมดใช่ไหมครับผมมามีวายเข้ามีวายเข้า อ่ามาหนึ่งพันหนึ่งครับผม หลังจากหมดนะครับ ให้เราทำกับปิดเทอร์โบครับผมแล้วปล่อย auto ไป สามสิบ ทีครับแล้วรอครับผมทำแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าของมันเองนะ สูตรนี้ก็ได้ผลค่อนข้างเยอะนะครับผมจากที่เป็นลองมาหลาย ๆ เทคนิคแล้วเนี่ย สูตรนี้จะเห็นผลมากที่สุดเลยนะครับ อ่าแปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบรอกันไปครับผมรอกันไป ง่ายๆใช่ไหมครับผมเปิดเทอร์โบปล่อย auto สิบ ที แล้วก็หลังจากนั้นปิดเทอร์โบแล้วก็ปล่อย auto สามสิบ ทีนะครับอ่ารอรอดูกันไม่เชื่อรอดูกันไป ไม่เชื่อรอดูกันไปนะ ยังไม่ออกยังไม่ออกครับผม อ่ามาก่อนสองร้อยมาก่อนสองร้อย ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่ออกครับผม มาหน่อยมาหน่อยเร็วๆมาเร็วๆอยากได้แล้วอยากได้แล้ว ขอสวยๆหน่อยขอออกสวยๆหน่อย เออมาก่อนหนึ่งร้อยมาก่อนหนึ่งร้อย อืมไม่มีต่อไม่มีต่อ ยังไงครับยังไง มาได้ยังมาได้ยัง อ่ามีวายนะมีวายนะ ห้าร้อยครับผมห้าร้อยครับ รอกันไปรอกันไปไม่ต้องรีบร้อนนะ อ่ายังไงยังไง ยังไงครับผม อืมสี่ร้อยครับ สองร้อยครับผม ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่มาครับ อ่ามาก่อนหนึ่งร้อยมาก่อนหนึ่งร้อย มาก่อนหนึ่งร้อยครับผม อืมยังยังยัง เอายังไงมาเลยหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าครับช็อตนี้ อืมยังไงยังไงมาไหมมาไหม ยังไม่มายังไม่มานะเสียดายเลยทีเดียวเสียดายเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรครับผมรอกันต่อไปรอกันต่อไปไม่ต้องรีบร้อนนะอ่าสี่ร้อยผมเปิดเทอร์โบครับปล่อย auto ไปสิบที อ่ารอรอดูกันไปปึ๊บนะมีเข้ามีวายเข้าครับผมมาก่อนแปดร้อยครับ ยังไม่ออก ยังไม่มาครับผม อืมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอืมสองร้อยครับ ยังไงยังไม่เข้า นิ่งอยู่ครับผม เอ้ยเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว อ่าสองร้อยห้าสิบครับผมอ่าปิดปิดแล้วก็ปล่อยสามสิบที แล้วรอกันต่อไปครับผมแล้วรอกันต่อไปเลยเอายังไงมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าครับช็อตนี้เอามาจนได้นะครับผม scatter หรือโบนัสเข้าแล้วนะครับผมเห็นไหมครับบอกเลยว่าได้ผลจริงๆนะสำหรับสูตรนี้นะครับผมมาในสองรอบเท่านั้นนะแค่สองรอบก็มาแล้วแปด free spin นะครับผมจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ไปรอดูกัน ไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ายังไง combo ครับผม combo วายมาก่อนสี่ร้อยครับผมยังไงมีอีกไหมเออยังดีมีอยู่ครับผมขอสวยๆขอสวยๆเออเท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งครับผมขอดีๆขอดีๆเออมันต้องอย่างนั้นครับผมป้าป้าป้าไป อืมเท่าไหร่ครับสองพันสามสองพันสามได้เรื่องได้เรื่องอืมเท่าไหร่เท่าไหร่อีกสามพันหกครับผมยังเหลืออีกสามรอบยังเหลืออีกสามรอบอืม big win ช็อตนี้ big win ครับผมโอ้โหของจริงมาอีกสี่พันครับยังเหลืออีกสามรอบยังเหลืออีกสามรอบครับผมโอ้โหสุดจัดสุดจัดบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับยังไงอืมสวยงามครับผมมาอีกพันแปดห้าสิบเหลืออีกสองรอบสุดท้ายว่ายังไงอืม มาอีกสองพันครับผมรอบสุดท้ายครับขอสวยๆหน่อยอืม มาอีกสองพันหกครับผมโอ้โหดูกันเอาดูกันเอานะอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแตกมาหมื่นเจ็ดนะครับผมโบนัสแตกมาหมื่นเจ็ดนะเออของจริงจัดของจริงจัดนะเข้าก็พอได้แล้วอ่ายังไงขออีกสักหน่อยเออมาอีกหนึ่งร้อยครับตอนนี้ก็มีอยู่ห้าหมื่นแปดนะจากสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นสี่ก็กำไรหมื่นแปด กำไรหมื่นสี่นะกำไรหมื่นสี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหของจริงจัดเล่นแป๊บเดียวกำไรหมื่นสี่ไม่ถึงห้านาทีนะครับบอกเลยว่าเทคนิคนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็เอาไปทำตามกันได้นะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเฮียด้วยแล้วก็อย่าลืม add ไลน์เฮียไปพูดคุยกันนะครับ